เป็นเพราะฉันหรือเปล่า
ทำไมถึงคิดแบบนั้นครับ
ฉันเคยโดนเหมือนเลนิตา เด็กที่ฆ่าตัวตายค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
2 ปีที่แล้วค่ะ
ฮัลโหลวิน ถึงแล้ว กินข้าวยัง แค่นี้ก่อนนะวิน เดี๋ยวพักแล้วโทรไปใหม่
มาเช้าจัง พี่เจน มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมวันนี้ทุกคนมองวีแปลกๆ
น่าจะเป็นเพราะว่า มีคนส่งคลิป เข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครองอะ
คลิปอะไรคะ
ใช่วีใช่ไหม
ไม่ใช่วีนะคะ พี่เจนก็คิดว่าเป็นวีเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่
วีไม่เคยทำอะไรแบบนี้แน่นอน แล้วคลิปนี้มันมาจากใครคะ
พี่ไม่รู้